ฉันชื่อสายไหม Super SM ตอนพิเศษ
ทัพฟ้าอยากเป็น Super SM
ว้าว Super SM เนี่ยเท่ชะมัดเลย แต่ก็คิดว่าอยากจะเป็นบ้างนะ แปลงร่าง
ทำอะไรอยู่เหรอ
เอออ๋ออ๋อก็ก็ก็ไม่มีอะไรก็ก็แค่เออ
หรือว่าเธอจะเลียนแบบ Super SM แล้วเหรอ
เออใช่
<laughs> นี่การเป็น Super SM น่ะมันอันตรายมากเลยนะ ต้องสู้เจ็บตัว และเธอก็เลียนแบบอีกด้วย
ใช่เลียนแบบคนอื่นน่ะมันไม่ดีนะ และเธอก็เป็นผู้หญิงด้วย
เป็นผู้หญิงแล้วไงผู้หญิงก็มีจิตใจสู้นะ ถ้าเกิดสาย(ไหม)ป่วยหรือไม่มาแล้วใครจะมาแทนล่ะเข้าใจไหม
เออเออเข้าใจแล้ว
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะเป็น Super SM ได้นั้นน่ะจะต้องทำให้แบบ Super SM ก่อนนะ
ได้สิได้สิเออแล้วต้องทำยังไงเหรอ
งั้นฉันช่วยสอนให้นะ ห้าวิธีเป็น Super SM หนึ่งสายตา ขั้นตอนแรกง่ายมากถ้าชี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเธอจะต้องตอบว่ามันคืออะไรนะ
อืมเข้าใจแล้ว
อ่ะข้างบน
เธอชี้ท้องฟ้า ก็ต้องเป็นเมฆใช่ไหม โอ๊ย
ไม่ใช่ดูมาอีกทีสิ
อืมหมายถึงนกเหรอ อ๋อ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟ้าฟ้าที่เธอชี้น่ะก็คือดาวพลูโตต่างหาก
เอ๊ะแต่ดาวพลูโตมันอยู่ห่างจากโลกมากเลยนะ
ใช่แล้ว Super SM น่ะต้องใช้ทักษะด้านสายตาสู มาก เวลาศัตรูอยู่ตรงไหน หรือศัตรูล่องหนอยู่ เราต้องจับตาดูมันว่ามันอยู่ตรงไหน
ไฟเยอร์พัน ใช่แล้ว อย่างที่ข้าใช้แว่นรังสีความร้อน จะต้องสู้กับปีศาจล่องหนยังไงล่ะ
อ๋อ
สอง ความเร็ว ขั้นตอนนี้ต้องวิ่งรอบสนามแข่งหนึ่งรอบภายในเวลาหนึ่งนาที
เฮ้หนึ่งนาทีจะบ้าเหรอ
ไม่ต้องพูดมาก ลุยเลย พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฟ้าลืมบอกไป เธอจะต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วยนะ
สิ่งกีดขวางเหรอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ทันจนได้
ทีหลังก็ต้องบอกด้วยดิ
โทษทีลืมน่ะ
ทำไมจะต้องวิ่งด้วยความเร็วขั้นสุดด้วยเนี่ย
ความเร็วอ่ะเป็นสิ่งสำคัญมากจะช่วยให้หลบการโจมตีได้
ข้อสามอาวุธ
เอาละไหนลองถืออาวุธของข้าดูสิ
ทำไมมันเล็กจังอ่ะ
เออถึงจะเล็กแต่มันแรงมากเลยนะ ว้าวเธอก็ทำได้นี่ ฮะ
อ่าไฟไหม้มือไฟไหม้มืออ่าอ่าอ่า อ่า
สี่ช่วยเหลือประชาชน
ฮะ อ๋อคุณยายคะอย่าให้ฉันช่วยนะคะ
ขอบใจมากจ้ะ
โอ้โอ้ย
เออคุณลุงเดี๋ยวให้ฉันช่วยนะคะ
โอ้ขอบใจใจหนู
เอาละนะ ดีแน่
ฮะ บอลฉัน
ฮะ เดี๋ยวพี่รับเอง อย่า ฮ่า เอ๊ะ ว้า ว้า โถ่ ทำไมการช่วยเหลื มันยากชะมัดเลยอ่ะ
นี่นางฟ้าคิดว่าทัพฟ้าจะไหวหรือเปล่า
ก็คงไม่น่าไหวแล้วล่ะ พ่อมาเตรียมต่อสู้ ลองดูเลย
เออเออเออ
เฮ้ย เตรียมพร้อมแล้ว มาเลยปีศาจตัวตลก ฮ่า ไม่เป็นไร เพราะฉันน่ะใส่หมวกกันน็อกพอดีเลย เอ๊ะ
สภาพ
<laughs> นางฟ้าโยมพูดถูก ฉันน่ะไม่ควรที่จะเป็น Super SM ฉันไม่ควรจะเลียนแบบใครคนอื่น ฉันก็คือ ฉันเอง
ถูกต้องแล้วล่ะ
คุณเป็นใคร
ข้าคือเทวดา อ่ะ รับนี่ไปสิ ถึงจะไม่ควรที่จะเลียนแบบคนอื่น เป็นตัวของตัวเองน่ะดีกว่านะ
อืม แปลงร่าง
Mist Match. Cobra. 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 Fire! Mist Match.
อย่า
ช่วยแกนะ
ฝากด้วยนะ อย่า ว้าว ฉันทำได้แล้ว
เยี่ยมไปเลยนะฟ้า
สุดยอดเลย เธอเป็น Super SM และเธอสู้เก่งมากเลย
ขอบใจ
ทัพฟ้า
สาย(ไหม
ผมเห็นเธอแล้วล่ะ เธอสู้เก่งมากเลยนะครับ
แหม
ทัพฟ้า
เอ๊ะ
ทัพฟ้าตื่นได้แล้ว
ฮะ อ่ะ
นี่ตื่นได้แล้วได้เวลากลับบ้านแล้ว
โถ่เอ้ยพี่มารวย
ไปได้แล้วอย่าอู้
แค่ฝันเหรอเนี่ย
ถึงแล้วอ่ะข้าเสกให้ทัพฟ้าหลับแล้วสร้างฝันขึ้นมานะ